เก้าอี้เบาะอานม้าเหมาะกับคนรักสุขภาพ และคนที่ให้ความสำคัญกับการดูแลสรีระของตนเองเป็นพิเศษ สวัสดีค่ะ วันนี้ Bcosmo มีเก้าอี้เบาะอานม้าทั้ง2รุ่นมาแนะนำค่ะ จะเป็นรุ่นที่มีพนักพิง และไม่มีพนักพิงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นแรกกันเลยนะคะ มาดูรุ่นแรกกันเลยนะคะ รุ่นแรกนะคะ จะเป็นเก้าอี้เบาะอานม้ามีร่อง ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบมีพนักพิงค่ะ สามารถปรับได้2แบบนะคะ เก้าอี้ทรงอานม้ามีร่อง รุ่นนี้จะเป็นแบบมีพนักพิง หมุนได้ 360 องศา ซึ่งรุ่นนี้นะคะ น้ำหนักเบา แข็งแรง เคลื่อนย้ายง่ายค่ะ ไม่ก่อให้เกิดสนิมนะคะ และเสริมความปลอดภัยแก่ผู้ใช้งานด้วยค่ะ วัสดุของเบาะตัวนี้นะคะ จะเป็นหนัง PU กันน้ำได้ดีเลยค่ะ และข้อดีของเก้าอี้ตัวนี้นะคะ คือเสริมสร้างกล้ามเนื้อแกนลำตัวค่ะ และรักษาสมดุลกระดูกส่วนสันหลังด้วยนะคะ เก้าอี้ตัวนี้นะคะ สามารถปรับได้2แบบค่ะ แบบแรกนะคะ จะเป็นการปรับสูงต่ำค่ะ การปรับแบบที่2นะคะ จะเป็นการปรับเอนหลังค่ะ โดยปรับที่พนักพิงนะคะ หากต้องการล็อกนะคะ ก็สามารถดันลงได้เลยค่ะ มาที่รุ่นตัวต่อไปกันนะคะ ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นเก้าอี้เบาะอานม้ามีร่องค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นแบบไม่มีพนักพิง มีโช้คฐาน 5 แฉกค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่นที่ไม่มีพนักพิงค่ะ วัสดุผลิตจากสแตนเลสคุณภาพสูง แข็งแรง ทนทาน ไม่เป็นสนิม วัสดุของตัวเบาะเป็นหนัง PU ตัวหนังจะมีความนิ่ม เก้าอี้ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบมีโช้คค่ะ สามารถปรับสูงต่ำได้อย่างอิสระเลยค่ะ โดยตำแหน่งที่ปรับนะคะ ก็จะอยู่ตรงด้านนี้ค่ะ ท่านั่งที่ถูกต้องนะคะ ต้องนั่งอยู่ในท่าลักษณะขี่ม้า ทำให้กระดูกสันหลังเหมือนในท่ายืน ไม่ทำให้กระดูกสันหลังผิดปกติ เมื่อนั่งเป็นเวลานาน ให้นั่งอยู่ในท่าลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเก้าอี้เบาะอานม้าทั้ง2รุ่นนี้นะคะ เขาก็มีความแตกต่างกันอยู่ที่ รุ่นมีพนักพิงสามารถปรับได้2แบบ คือปรับเอนหลังได้ และปรับความสูงและต่ำ ซึ่งตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 4,200 บาทค่ะ ส่วนรุ่นที่ไม่มีพนักพิงจะสามารถปรับได้แค่ความสูงต่ำค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาท เก้าอี้ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเก้าอี้เพื่อสุขภาพค่ะ ออกแบบมานะคะ เพื่อให้นั่งอยู่ในท่าสรีระที่ถูกต้อง ป้องกันไม่ให้กระดูกสันหลังโค้งงอค่ะ เหมาะกับคนรักสุขภาพนะคะ และสรีระของตนเองค่ะ และที่ Bcosmo นะคะ ก็ยังมีเก้าอี้เพื่อสุขภาพอีกหลายรุ่นให้ลูกค้าได้เข้ามาเลือกเลยค่ะ หากใครสนใจนะคะ สามารถเข้ามาเลือกได้ที่หน้าร้าน Bcosmo พระราม 2 และ Bcosmo รังสิต และสามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางเลยค่ะ วันนี้ Bcosmo ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ